อสองหม่องสองหม่องมิสซูเฮตันสองหรือสามหลายหม่องอยู่สามหม่องนี่นาะสามหม่องนะ่นาะร่างกันเล่นเดี่ยวพัดมังวกใส่งวกขวาเสียด้วยว่าจะมัวนะครับแล้วเฮตันเฮนเกา่าถึงยิดไปแล้วครับครับเกี่ยวครับเราจะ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 ดูข้างหนขี่รถต่ำมาเสื้อเหลามมา็กเสื้อถือถนักเลงนะนักประาทยัง ยสกว,ว่า,า,มมาันเนี่ยคิดรถต่ามาเบอร์นี้นะครับไนดะ้สามบองนดะ้เยียบเบกห้าสิบหกเมตรไททันสี่ประตูเป็นรถเกง่งตัดตอนสุดท้ายแสนกว่าล้านบาทแล้วก็ไปติดลมอยู่หน้าต้องบัวขึ้นได้ว่าได้อ่า ยมัวน,นะครับด่สองนล้นวอ่าสามตัวดิบหน้าบ้านนี่ยมัวน,นะครับเงินจะแท้กันนะว่า,าโอนเขาบัญชีกูเกิลนั่นว่าเงินผมอยู่บัญชีกูเกิลนะครับด้อยูนน่บัญชีกูเกิลบริษัทกูเกิลอย่าเล่นนะครับประเทศอังกฤษอฤษย่าเล่นนะครับด้า